อีกอย่างหนึ่งในเรื่องสัมปชัญญะนี้พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะแม้ด้วยอำนาจมูลปริญญานะมูลปริญญานี้ท่านแปลว่าการกำหนดรู้ขั้นต้นอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งก็คือกำหนดแบบอาคันตุกะคือเป็นแขกอีกอย่างหนึ่งก็ตาวะกาลิกะก็คือเป็นไปชั่วคราว อันนี้ก็เป็นการเจริญอสัมโมหะสัมปชัญญะเหมือนกัน ในยะแรกก่อนเนี่ยที่ว่าด้วยอำนาจมูลปริญญาเนี่ยนะ เป็นอย่างไร ว่าลืมตาเนี่ยนะแลซ้ายแลขวามองเห็นเป็นแบบอสัมโมหะแบบมูลปริญญานั้นอ่ะ คนที่จะเจริญอันนี้ได้จะต้องรู้จักจิตซะก่อน รู้จักคำว่าจิตก่อน จิตทั้งหมดเนี่ยนะโดยชื่อมีกี่ชื่อ มีเยอะเนาะ มีตั้งสิบเป็นสิบชื่อนั่นแหละนะจิตมโนมนะหัตยะปัณฑระเป็นต้น แต่ทั่วๆไปแล้วท่านจะเรียกจิตตามอำนาจของธาตุเนี่ยนะท่านเรียกจิตตามอำนาจของธาตุเพราะฉะนั้นถ้าแบบ พูดถึงธาตุเนี่ยจิตมีอยู่เจ็ดชื่อด้วยกัน จิตเห็นเรียกว่าจักขุวิญญาณธาตุ จิตได้ยินเรียกว่าโสตวิญญาณธาตุ จิตรู้กลิ่นเรียกว่าฆานวิญญาณธาตุจิตรู้รสเรียกว่า ชิวหาวิญญาณธาตุจิตรู้ โพธพะเรียกว่ากายวิญญาณธาตุ จิตรับรู้อารมณ์ทั้งห้าคือทั้งสีทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งโพธพะอันนี้เรียกว่า มโนธาตุส่วนจิตที่เหลือเรียกว่ามโนวิญญาณธาตุ ก็เลยเรียกว่าจิตเนี่ยนะมีอยู่เจ็ดชื่อด้วยกัน ถ้าในที่จะกล่าวต่อไปเนี่ยนะโสตวิญญาณธาตุไม่พูดถึงเพราะเรากำลังพูดทวารตาคานะชิวหากายะก็ไม่พูดถึง ทีนี้ในบรรดาจิตทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะจิตเหล่านี้ก็มาทำกิจ ทำกิจว่าเช่นภวังคกิจเนี่ยนะ ก็คือจิตที่อยู่ในภวังค์ ภวังคกิจก็คือดำรงภพของบุคคลนั้นเอาไว้เนี่ยนะ อันนี้อย่างหนึ่งอย่างที่สองก็อาวัชนะ เรียกว่ารำพึงถึงอารมณ์หรือว่านึกถึงอารมณ์อ่ะนะ อย่างที่สามทัศนะ ที่สี่สัมปติชนะนะก็คือการรับเอาอารมณ์แล้วก็ห้าสันติรณะหกโวทัพนะเจ็ดชวนะ อันนี้พูดเฉพาะในจักขุทวารวิถีก่อนนะ ในจักขุทวารวิถีมีอยู่เจ็ด เจ็ดอย่างนะจิตเจ็ดประเภทหนึ่งภวังค์สองอวัชนะสามทัศนะสี่สัมปติชนะห้าสันติรณะหกโวทัพนะแล้วก็เจ็ดชวนะ ในบรรดาจิตทั้งเจ็ดนั้นภวังค์ให้กิจคือเป็นเหตุแห่งอุปติภพสำเร็จเป็นไป ในชั้นต้นเนี่ยนะก่อนที่วิถีจิตจะเกิดภวังค์จะเกิดก่อนเนี่ยนะรักษาอุปติภพคือรักษาความเป็นบุคคลนั้นเอาไว้เนี่ยนะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็รักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ถ้าเป็นเทวดาก็รักษาความเป็นเทวดาเอาไว้ถ้าเป็นเดรัจฉานก็รักษาความเป็นเดรัจฉานเอาไว้เพราะว่าภวังคจิตเนี่ยนะหรือจิตที่ทำภวังค์เนี่ยก็เป็นจิตประเภทเดียวกันกับปฏิสนธิจิตเพราะฉะนั้นอันนี้รักษาอุปติภพคือรักษาภพของบุคคลนั้นเอาไว้ แล้วก็หลังจากนั้นกิริยามโนธาตุ มโนธาตุนี่แบ่งออกเป็นสองนะคือกิริยามโนธาตุกับวิบากมโนธาตุ กิริยามโนธาตุเป็นชื่อของปัญจทวาราวัชนะ ถ้าวิบากมโนธาตุเป็นชื่อของสัมปติชนะเพราะฉะนั้นกิริยามโนธาตุครั้นยังภวังค์ให้หมุนกลับแล้วก็ให้อาวัชนกิจสำเร็จอยู่ เพราะอาวัชนกิจนั้นดับไปคือปัญจทวาราวัชนะนั้นดับไป จักขุวิญญาณจะให้ทัศนกิจนั้นสำเร็จเป็นไป เพราะทัศนกิจนั้นดับไปทัศนกิจคือจักขุวิญญาณนั้นดับไปนะวิบากมโนธาตุคือสัมปติชนะจิตก็จะให้สัมปติชนะกิจสำเร็จเป็นไป เพราะสัมปติชนะกิจนั้นดับไป มโนวิญญาณธาตุที่เป็นวิบาก จะให้สันติรณกิจนี้สำเร็จเป็นไป เพราะสันติรณกิจนั้นดับไปมโนวิญญาณธาตุที่เป็นกิริยาจะให้โวทัพนกิจสำเร็จเป็นไป เพราะโวทัพนกิจนั้นดับไปชวนจิตจะแล่นไปเจ็ดครั้ง ก็พูดถึงจิตเจ็ดประเภทนะนะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งภวังค์สองปัญจทวาราวัชนะสามจักขุวิญญาณสี่สัมปติชนะห้า สันติรณะหกโวทัพนะเจ็ดชวนะชวนะ นี้ในบรรดาชวนะทั้งเจ็ดนั้นถึงชวนะดวงแรกการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจความกำหนัดความขัดเคืองและความหลงว่านี้เป็นหญิงนี้เป็นชายจะไม่มีแม้ชวนะที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดก็ไม่มีเหมือนกัน แต่เมื่อวิถีจิตเหล่านี้ดับเป็นไปแล้ว ด้วยอำนาจจิตดวงแรกถึงจิตดวงสุดท้ายเหมือนทหารในสนามรบแตกดับเหมือนกันเถอะตายในสนามรบนะจิตเหล่านั้นก็แตกดับไปหมด การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจความกำหนัดเป็นต้นว่านี้เป็นหญิงนี้เป็นชายก็จะพึงมีพึงทราบอสัมโมหสัมปชัญญะด้วยอำนาจมูลปริญญาในสัมปชัญญะบัพพะนี้ดังที่พรรณนามานี้ก่อน พูดถึงจิตเจ็ดประเภทก่อนนะ หนึ่งภวังค์ภวังค์นี้จำนวนเกิดขึ้นเนี่ย ประมาณไม่ได้เนี่ยนะ ถ้าคนธาตุทึบหน่อยภวังค์มันก็จะเกิดนาน ที่จริงนะทุกคนเนี่ยจิตเกิดดับเท่ากันหมดเลยไม่มีใครจิตดับเร็วดับช้ากว่ากันหรอก แต่ทำไมฉลาดมากฉลาดน้อยเนื่องจากถ้าใครที่ภวังค์ขั้นเยอะคนประเภทนั้นอ่ะไม่ฉลาด คนที่ภวังค์ขั้นน้อยๆอ่ะคนประเภทนั้นอ่ะเร็วเขาว่างั้น ทีนี้พอภวังค์ดับไปก็จะมีจิตอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า ปัญจทวาราวัชนะจิตปัญจทวาราวัชนะจิตอันนี้ ชื่อของเขาจริงๆอ่ะ ชื่อว่า กิริยามโนธาตุชื่อโดยโดยจิตเขานะแต่ที่ใช้คำว่าปัญจทวาราวัชนะอันนี้พูดตามกิจกิจของเขาหน้าที่ของเขา เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะทัศนกิจ จักขูวิญญาณอันนี้ทำ ทัศนกิจ ทัศนกิจนี่แปลว่ากิจเห็นอันนี้เป็นชื่อของ จักขุวิญญาณ พอจักขุวิญญาณดับไปก็จะเกิดจิตอีกดวงหนึ่งเขาเรียกว่า สัมปติชนะจิต สัมปติชนะจิตอันนี้มีชื่อชื่อว่า วิบากมโนธาตุมีชื่อว่าวิบากมโนธาตุ หลังจากนั้นจิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นนะเมื่อสัมปติชนะจิตนี้ดับไปก็คือสันติรณะ สันติรณกิจ ชื่อตรงๆเขาชื่อว่า วิบากมโนวิญญาณธาตุ วิบากมโนวิญญาณธาตุ หลังจากนั้นจิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นคือ โวทัพนะกิจโวทัพนกิจชื่ออันเนี้ยชื่อเขาว่า กิริยา มโนวิญญาณธาตุ อันนี้ชื่อว่ากิริยามโนวิญญาณธาตุโวทัพนะนะ แล้วชวนะเนี่ยจะเกิดซ้ำๆกันเจ็ดดวง ชวนะ ซ้ำๆกันเจ็ดดวง ชวนะอันนี้เรียกว่าชวนะในจักขุทวารวิถี เสร็จแล้วก็ถ้าอารมณ์นั้นมีกำลังมากจิตก็จะเป็นตถารมณะ ตถารมณะโดยปกติก็มีสองดวงแล้วก็ลงสู่ ภวังค์ตามเดิม ก็เห็นแวบหนึ่งนั่นเองอะนะ แต่ทำไมเราดูเห็นเป็นเรื่องเป็นราวล่ะมันก็ดูบ่อยอะดูบ่อยมันก็เลยดูยาวไปเลยนะ ทีนี้พูดถึงความสามารถของชวนะอันนี้นะ ชวนะนี้เกิดซ้ำเจ็ดดวงนะ ชวนะอันนี้หนึ่งไม่ทำวิญญัต คือใครจะกลิ้งตาไปมาเนี่ยนะไม่ใช่กลิ้งตาด้วยอำนาจของชวนะในจักขุทวาร เช่นเหลือบตาไปเหลือบซ้ายเหลือบไปขวาเหลือบหน้าเหลือบบนเหลือบล่างไม่ใช่อันนี้ไม่ทำ เพราะฉะนั้น ไม่ทำวิญญัตเพราะเมื่อไม่ไม่ทำวิญญัตก็ไม่ทำจิตตชรูปในการแลเหลียว เขาบอกว่าชวนะอันนี้ยังไม่กลิ้งตาเลยจะกลิ้งหัวได้ยังไงใช่ไหมจะหันศีรษะได้ยังไงงั้นหันศีรษะไม่ได้หันด้วยชวนะในปัญจทวารวิถี กระพริบตาก็ไม่ได้กระพริบตาด้วยชวนะใน ปัญจทวารวิถี แล้วชวนะอันนี้นี่นะไม่รู้หญิงไม่รู้ชาย ชวนะในปัญจทวารวิถีเนี่ยไม่รู้เลยว่าเออนี่เห็นหญิงเห็นชายเนี่ยเขาไม่รู้หรอก เขารู้แต่สีอย่างเดียว เขารู้แต่สีอย่างเดียวทีนี้สีที่เขารู้เนี่ยนะ ก็ ส่วนทั่วไปเนี่ยท่านบอกว่าแล้วแต่ตัวนี้จะเป็นปัจจัย ถ้าเป็นสุภนิมิตอ่ะ อ่ะนะถ้าสีที่โดยปกติงามเหมือนกันเถอะเห็นสีงามๆชวนะอันนี้โดยมากจะเป็น โลภะ ถ้าสีที่ไม่งาม ปฏิฆานิมิต ถ้าสีที่ไม่งามโดยมากชวนะเป็นไปกับ โทสะถ้าเป็นสีทั่วๆไปโดยมากก็เป็น โมหะ ถามว่าทำไมชวนะอันนี้จึงเป็นไปกับโลภะโทสะโมหะล่ะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ฝึกมาไม่ดี โวทัพนะเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นอโยนิโสตรงนี้เนื่องจากอโยนิโสเกิด อโยนิโสมนสิการที่เกิดในโวทัพนะเนี่ยเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นชวนะอันนี้เลยเป็นอกุศลเมื่อรับอิทธารมหรืออนิถารม ทีนี้ถามว่า ทำไมโวทัพนะอันนี้จึงเป็นเป็นไปกับอโยนิโสล่ะเพราะ อกุศลก่อนก่อน อกุศลก่อนก่อนนี่แหละเป็น เรียกว่าปะกตูปะนิสย ปัจจัยให้ อาศัยอกุศลก่อนนะก่อนอ่ะที่เคยเกิดมาก่อนนั่นแหละมีเป็น อุปนิสัยให้ ให้อันนี้เห็นแล้วโลภะเป็นต้นเกิดเลยเห็นแล้วก็โทสะเกิดเลย ถามว่าอกุศลก่อนๆเนี่ยนะที่มันเป็นอุปนิสัยให้มันเป็นยังไง ก็บอก เคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมว่าปุพเพสันนิวาสเคยได้ยินคำนี้นะนั่นแหละอกุศลแบบนั้นแหละพอมันเห็นปั๊บเนี่ยนะโลภะเกิดเลยชวนะ เพราะว่าเคยชอบแบบนั้นมาก่อนอย่างหนึ่งนะ หรือที่เห็นแล้วโทสะชวนะในปัญจทวารวิถีโทสะเนื่องจากเคยชังมาก่อน เคยชอบหรือเคยชังมาก่อน ถ้าชอบอุปนิสัยที่เคยชอบเนี่ยนะก็มาเป็นปัจจัยแก่โวทัพนะ อันนี้ก็เลยเป็นอนันตระปัจจัยแก่อกุศลเลย อันนี้ก็เป็นอโยนิโสตรงนี้ก็เป็นอุปนิสัยเหมือนกันนะ โวทัพนะก็เป็นอุปนิสัยแก่ชวนะเหมือนกันแต่เป็นประเภท อนันตรูปนิสยะ ประเภทอนันตรูปนิสยะ ตรงหัวข้อแรกที่ท่านบอกว่าอันนี้เป็นมูลปริญญานะกำหนดรู้ว่าอันนี้เป็นมูลว่าในขณะที่เห็นจริงๆเนี่ยนะใน จักขุวิญญาณเนี่ยทำกิจเห็นไอ้ที่เห็นจริงๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นคือจักขุวิญญาณ ที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นตาม จิตที่เหลือเนี่ยนะประเภทโดยสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะเนี่ยนะเขาเรียกว่าเห็นตาม แต่ที่เห็นจริงๆเนี่ยจักขุวิญญาณจิตอื่นๆไม่ได้ทำหน้าที่เห็นนะแต่เขาเรียกว่าเห็นตามอันนี้เฉยๆถ้าเราเราเลยไปหาพาหิยสูตรนะที่ว่า เมื่อเห็น ไอ้เมื่อเห็นนี่คือจักขุวิญญาณนะเห็น อันนี้เรียกว่าเมื่อเห็น อันนี้เรียกว่า ประมาณว่าเห็น อ่ะนะเมื่ออันนี้เป็นประมาณตามที่เห็น อันนี้เห็นสัมปติชนะสันติรณะโวทัพนะเนี่ยประมาณตามที่เห็น เมื่อเห็นจักเป็นประมาณว่าเห็น แต่ตัวที่เป็นสิกขาจริงๆอ่ะทำยังไงอันนี้จึงจะไม่เป็นอกุศลอ่ะ สิกขาสามเนี่ยจะเกิดที่ชวนะ ชวนะในปัญจทวารวิถีเนี่ยเป็นกรรมประเภทไหนในสามกรรมหนึ่งกายกรรมสองวจีกรรมสามมโนกรรม เป็นประเภท มโนกรรมเนื่องจากชวนะในปัญจทวารวิถีไม่พูด ไม่พูด แล้วก็ ไม่แสดงแม้แต่กลิ้งกลอกตายังไม่ได้เลยอ่ะไม่ทำวิญญัตไม่กลิ้งตากลิ้งบนเหลือบซ้ายเหลือบขวาไม่ทำสักอย่างเพราะฉะนั้นจึงไม่ไม่ทำกายวิญญัต แล้วชวนะในปัญจทวารวิถีอันนี้จะไม่รู้ความเป็นหญิงเป็นชายไม่รู้บัญญัติสักอย่างเลย เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยนะใครที่มีตาจะเห็นเหมือนกันหมด คนมีตานะถ้าได้ปัจจัยคือ ปัจจัยของการเห็นเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่ง ตาดี สองมีอารมณ์ สาม มีแสง แสงสว่าง สี่มนสิการ เขาบอกว่าถ้ามีองค์ประกอบนี้เห็นเหมือนกันหมดเลย ไม่ต่างกันเลยนะขออภัยแม้แต่เดรัจฉานเห็นกับมนุษย์เห็นจะไม่มีความแตกต่างกันในการเห็น ในการรับรู้นะ ทุกโลกว่างั้นถ้ามีองค์ประกอบแบบนี้ทุกคนนะ เห็นแบบเดียวกันหมดเลย แต่ความสามารถในชวนะเมื่อเห็นแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่พูดถึงการเห็นเนี่ยเห็นเหมือนกัน ถ้าได้แสงสว่างเป็นต้นเท่ากันนะถ้าได้เท่ากันก็จะเห็นเท่ากัน แต่ถ้าว่าตาไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็อาจจะหรือแสงสว่างมันลดไปอะไรไปการเห็นก็ ก็ไม่ได้ดีก็อยู่ที่ว่าองค์ประกอบเนี้ยแค่ไหนเนี่ยนะ แต่ว่าการเห็นเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากต่อชวนะเนี่ยนะต่อชวนะ อันนี้เป็นมูลปริญญานะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นมูลเนี่ยนะ ไม่ทำวิญญัตไม่รู้หญิงรู้ชาย แต่ว่าที่ไปรู้หญิงรู้ชายจริงๆอ่ะรู้ที่ไหน เมื่อ ภวังคจิตเนี่ยเกิดขึ้นภวังขั้น ชวนะก็จะเกิด ชวนะอันนี้เป็นชวนะในมโนทวารวิถี เขาเรียกว่าตถนุวัติกะมโนทวารวิถี มโนทวารวิถีอันนี้เนี่ยนะ ถ้าสิ่งที่เห็นหลายๆอย่างมันจะประมวลก่อน ประมวลว่าสมมติว่าชวนะในจักขุทวารวิถีเนี่ยนะมันเกิดซ้ำ สิ่งที่เห็นเนี่ยหลายๆอย่าง นะเช่นเห็นผ้าลายเนี่ยนะจักขุทวารวิถีมันก็ต้องเกิดตามนั่นแหละ ชวนะในมโนทวารวิถีจะประมวลเขาเรียกว่าสมูหะ สมูหะประมวลประมวลภาพสมูหะมโนทวารวิถี เสร็จแล้วก็ รู้ความหมายของสิ่งนั้นรู้ความหมายของสิ่งนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอัฏฐะเนี่ยนะอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอัฏฐะรู้เขาเรียกว่าประมวลภาพแล้ว ประมวลภาพเสร็จก็รู้ความหมายเสร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่านามะขหณวิถีเนี่ยนะรู้ชื่อ ก็จะใส่ ชื่อไป นามก็ชื่อ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะรู้ชื่อแล้วรู้ว่าเออนี่หญิงนี่ชายเป็นต้นนะก็จะรู้กัน พวกมโนทวารวิถีเหล่านี้นี่แหละ ที่ทำวิญญัต จะลืมตาเหลียวซ้ายเหลียวขวาเป็นต้นนี่ก็คือชวนะในมโนทวารวิถีนี่แหละเป็นตัวลืมตากลิ้งตาไปหรือแม้กระทั่งพูดด้วยก็ชวนะพวกนี้แหละพูด เช่นเห็นแล้วอ่านเลยเนี่ยนะไอ้พวกอ่านเลยพูดเลยก็คือพวกชวนะในมโนทวารวิถีอ่ะที่เห็นแล้วพูดที่เห็นแล้วอ่านนึกคิดวางแผนเป็นต้นอ่ะจะเป็นพวกนี้ อันนี้เรียกว่ารับรู้เฉพาะหน้าก่อนเสร็จแล้วส่วนหนึ่งของสัตว์ทั้งหลายโดยมากจะมีวิถีจิตอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าสุทธมโนทวารวิถี สุทธมโนทวารวิถี สุทธมโนทวารวิถีเนี่ยเช่นประมวลมากับเรื่องเก่า เช่นเห็นคนนี้ก็ไปนึกถึงใครอีกสักคนหนึ่งแล้วมาประมวลเข้าหากันอ่ะนะเอ๊ะคนนี้แตกต่างจากคนนั้นอย่างนั้นคิดสลับไปสลับมาเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ตถนุวัติกะกับสุทธมโนทวารวิถีจะสลับกัน ก็วางแผนเออนี่เขาเป็นคนนั้นนะเรื่องเราก็ระลึกถึงเหตุการณ์อารมณ์อื่นที่ไม่เกี่ยวกับการเห็นเลย แต่ไปประมวลเรื่องราวอย่างอื่นมาเนี่ยนะมาสัมพันธ์กับสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ อันนี้เป็นลักษณะของสุทธมโนทวารวิถี เสร็จแล้วพวกนี้ชวนะในสุทธมโนทวารวิถีพวกนี้แหละ ทั้งตถนุวัติกะ แต่ผู้รวมๆคือมโนทวารวิถีมโนทวารวิถีอันนี้นี่แหละที่ทำวิญญัตละจะยักคิ้วหลิวตาตาซ้ายตาขวาเอียงหน้าเอียงหลังตาดุตาเดือดอะไรก็อยู่ที่ชวนะในมโนทวารวิถีนี่แหละแล้วก็พูดไปดูไปอะไรไป เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ในลักษณะนี้เรียกว่า มูลปริญญาเป็นอสัมโมหะสัมปชัญญะเป็นอสัมโมหะสัมปชัญญะประเภทมูลปริญญา